สวัสดีครับเราจะไปสัมภาษณ์คน ได้ที่หนึ่งนะครับ ของห้องเรียนนะครับผมเขาตั้งใจมากนะที่จะได้ตุ๊กตาเฟอร์บี้ครับ
ซื้อให้เขาเลยนะ
แล้วเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะครับเราต้องไปดูนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับสวัสดีครับน้องแพลงก์ตัน สวัสดีครับ
โอ้ยทางโทรศัพท์
น้องแพลงก์ตัน ได้ข่าวว่าคุณครูแจ้งว่าน้องแพลงก์ตันได้อันดับที่หนึ่งของห้องมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ตอบหน่อยครับจะได้ตุ๊กตาเฟอร์บี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นกับพี่เฟิร์นด้วยครับ แพลงก์ตันมีความรู้สึกยังไงครับ เอานั่งตอบดีๆครับ มีความรู้สึกยังไงครับ การทำข้อสอบครั้งนี้ในอนุบาล 2/1
เทอมสอง
เทอม2นะครับ
เทอมหนึ่งได้ที่เท่าไหร่เทอมหนึ่ง
เทอม1ได้ที่เท่าไหร่ครับ
เทอมหนึ่งได้ที่สาม
เทอม1ได้ที่3ครับผมเทอม2ได้ที่1นะครับผมขยับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับผมแพลงก์ตันพูดอะไรสักอย่างให้เพื่อนๆดูหน่อยครับให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับว่า โอ้ไม่พูดนะครับยังเขินอายอยู่นะครับผมขอนิดนึงครับขอนิดนึงครับ
นี่ไงไลน์มาบอกนะคะ บอกไม่ใช่บอกแพงต้น